บอกลาสิ่งสกปรกและแบคทีเรียบนเส้นผม
สวัสดีครับ
ด้วย Clear Men Deep Clean ผสานพลัง
ผม เสือวี่ครับ
Activated Charcoal ทำความสะอาดล้ำลึกช่วยลดการสะสมแบคทีเรียเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จบปัญหารังแคมั่นใจสะอาดขั้นสุด
ใช่ไหม เสือวี่ ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ฮะ
Clear Men
บักเสือ ฮะ ใช่ไม่ใช่
ผลิตภัณฑ์เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม
ใช่ไหม ดื้อไม่ดื้อ
ช่วงที่แล้วกับผลงานของ
ไปจีบสาวก็ไม่ติด
ในบทเพลงระเบิดเวลาถือว่าพลาดไปอย่างน่าเสียดายเก็บคะแนนจากคณะกรรมการไปได้
ฮะ ไปจีบ ไอ้นะ ไปจีบสาวเข้ามาก็ไม่ติด
สองร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนขาดเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น
<laughs>
ทำให้ตอนนี้ความกดดันตกมาอยู่ที่ศิลปินคนสุดท้ายอย่างหมิวเขมจิราที่ต้องงัดไม้เด็ดเรียกสามร้อยคะแนนเต็มจากเหล่าคณะกรรมการมาให้ได้
มาลงมาลงอึ๊บเข่งก่อนเข่ง เข่งเร็ว เข่งก่อนเข่งเอา
ใจแป้วเลยเพราะว่า
เข่งเข่ง
จากที่แบบนั่งสบายๆนี่ก็คือแบบขาสั่นตัวสั่นหมดแล้วว่าแบบเราแบกความหวังของทุกคนเอาไว้แล้วแบบถ้าเราทำพลาดขึ้นมาเนี่ยหนูก็จะรู้สึกผิดมากๆ
ตึ๊บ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  ลงมาโต๊ะเราเนี่ย
กับโจทย์เพลงลูกทุ่งย่ำกรุงที่เธอไม่เคยร้องมาก่อนเธอจะสามารถพาทีมคว้าชัยชนะครั้งนี้ได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ
ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา นี่ ขึ้นมาเร็ว นี่
กลับมาสนุกกันต่อกับเพชรพันเพชรถึงสามร้อยนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสามเพลงความสูงนั้นเลยนะฮะ
อ้าวแกะ ไปแกะเองเลย ไปแกะเอง
ยังไม่สามารถคว้าชัยชนะกินได้ครับต้องลุ้นเพลงสุดท้ายนะครับพี่จอยครับลูกทุ่งฮิตเสียงครับได้ไปสามร้อย
แกะเองถ้าแกะไม่ได้ก็ไม่ได้กิน แกะเลย
ร้อนเหรอ
คะแนน
ร้อนเออ
<laughs> เนี่ย ให้มันแกะเอง
ลูกทุ่งยุคใหม่ครับแดเนียลครับ
วาง วางล่างอะ
อ้าวแกะ
สามร้อยคะแนน
อ้าวกินเลย กินซะ
ลูกทุ่ง
แกะไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
นครครับ
เดี๋ยวมันจะแก่มัน
แกะไม่ได้หรอก
น้อง ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าคะแน
ตะคุยตะคุย ค่ะ
น
เตี้ยไงตัวนี้นะ
แล้วมาถึงลูกทุ่งย่ำกรุงรับผิดชอบโดยน้องหมิวนะครับ
เตี้ย เออเฝ้าไว้แล้ว
ต้องให้ได้สามร้อย
เนี่ย
แล้วถ่ายรูปให้พี่สุพัฒน์ดูสิ
เท่านั้นเองเป้าหมาย
ตอนแรกก็
สบายสบา
สบายสบา
อัด
ย
ยค่ะ
วิดีโออยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็มีขึ้นมานิดนึงแล้วค่ะ
นิดหน่อยนะเพราะว่าทำเมื่อคืนนะ
ไอ้บักเสือไอ้บักเสือ
มองไปไหนมอง
พูดถึงเพลงแนว
อ้วนตับเลย
ถนัดไหมถ้าเป็นน้องหมิวเนี่ย
ถ้ามันกินเก่งเหมือนใน
ความถนัดก็หนูหนูไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าหนูเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแนวลูกกรุงแล้วก็เคยร้องบ้างแต่ก็ไม่เคยได้ร้องจริงๆจัง
ในเพจยูทูบหรือพวกนั้นโอ้โห สามสี่ห้ากิโลเลยตัวนั้นนะพี่ภาพดิ คนแบกไม่ไหวเลย อ้วนจัด เนี่ยสีแบบสีแบบเนี้ย
ครับผมแล้วทำไมถึงเลือกให้เรา
หนักประมาณสัก ห้าหกโลพี่ภาพดิแมวอ่ะอ้วนตึ๊บเลย
ไม่เอาแล้วอย่าบอล
ๆพี่พี่เขาเห็นว่า
เยอะ
เสียงหนูพอจะไปได้กับในแนวลูกกรุงด้วยอะค่ะก็เลยให้หนูรับผิดชอบ
กินเก่ง อ้วน อ้วนตุ๊บตับ
บักเชื้อ
ผมว่าไม่มีอะไรเหมาะสำหรับน้องหมิวนะครับเพราะว่าเคยลงมติกันมา อันนี้แหละลูกกรุงต้องให้เป็นน้องหมิว
จะทำได้ดี แล้วก็คว้าสามร้อยได้
มั่นใจครับ เพราะว่าผมเชื่อมั่นใน acting ลิเก
<laughs>
คือ acting ลิเกนี่เขาจะเก่งหลายอย่างไม่ว่าจะการสื่อสารอารมณ์การแสดง ซึ่งมันก็มันก็เข้ากับ
ดมดม
อยู่แล้วอะเชื่อว่าน้องทำได้
แต่แต่ถ้า ถ้าเป็นปลาหมึกแห้งนะรับรอง
พอซ้อมจริงก็
ไอ้พวกเนี้ย
ถือว่าสุดยอดเลยครับเสียงใสมากนะครับ
มันไม่ยอมลดละนะกิน
แล้วก็
จนหมดอะ
เหมาะกับการที่จะร้องเพลงลูก
จนหมดแผงอะ
กินปลา
กรุงครับ
มันกินวันค่ำ
อืม
สำหรับการเตรียมตัวในครั้งนี้นะคะ
ปลายงปลาย่าง
หนูก็ได้มีการปรึกษาแบมค่ะ
ต้องซื้อชื่อเป็นแบบเป็นโลไงถึงว่าจะคุ้มเนาะ
เพราะว่าหนูเคยได้ยินว่าแบมเนี่ยชอบฟังเพลงลูกกรุง
แต่ถ้าซื้อยี่สิบบาทมาแบบแง่
หนูก็เลยปรึกษาแบมว่า
ขึ้นราคาเลยไหม
นิด
ตอน
แบมเนี่ย
เดียว
แรกสิบห้า
พอ
วันนั้น
บาทเอง
จะจำเพลงอะไร
ตอนนี้ขึ้นราคา
วันนั้นนิด
ได้บ้างสำหรับเพลงลูกกรุงเพราะว่าหนูเนี่ยก็
วันนั้นนิดเดียวถามที่บ้านป้า
ไม่เคยได้ฟังลูกกรุงมีเพลงอะไรให้ตรงกับเสียงหนูไหมคะ
ก็ประมาณไม่ถึงยี่สิบ